ใกล้จะถึงจุดลดระดับแล้วครับ สังเกตได้จากที่จอ ND ครับ จะมีคำว่า T/D ขึ้นมา วิธีการลดระดับตามที่ระบบคำนวณมาให้นะครับ ก็คือแค่เราไปปรับที่ ระดับความสูงนะครับ อย่างผมจะลงไปที่ 8,000 ฟุต ผมก็ปรับไปที่ 8,000 จากนั้นก็รอแค่ให้เครื่องบินนะครับ บินถึงจุด T/D เครื่องก็จะทำการลดระดับโดยอัตโนมัติครับ ตอนนี้เครื่องบินบินถึงจุด T/D แล้วนะครับ ก็จะทำการลดระดับลง ตามที่เราตั้งไว้นะครับ โดยในช่วงแรกๆนะครับ จะเป็นการลดระดับลง อย่างรวดเร็วนะครับ แต่จะไม่ได้อยู่ที่ระดับนี้ไปตลอดนะครับ เพราะว่า เครื่องจะ คำนวณมาให้นะครับ เมื่อถึงระดับ ที่ ระบบคำนวณมาให้แล้ว เขาก็จะเริ่ม ลดระดับลงช้าๆนะครับ สำหรับการลดระดับโดยวิธีนี้นะครับ เมื่อใกล้จะถึง 10,000 ฟุต เครื่องก็จะทำการลดความเร็วลงไปที่ 240 นอตนะครับ เราสามารถดูการตั้งค่าได้ที่จอ CDU นะครับ ที่ หน้าจอ Desk นะครับ กดที่ปุ่ม DES ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีบรรทัดที่เกี่ยวกับ การเปลี่ยนความเร็วเมื่อถึงจุดลดระดับนะครับ ก็คือที่บรรทัดนี้นะครับ จะมีคำว่า 240/10,000 ก็หมายความว่า เมื่อใกล้จะถึงจุด 10,000 ฟุต ความเร็วจะลดลงไปที่ 240 ครับ ก็ประมาณ 12,000 ฟุต เครื่องก็จะเริ่มลดความเร็วและทำการ เชิดหัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อ ลดความเร็วลง ใกล้จะถึงจุด 12,000 ฟุตแล้วนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูที่จอ PFD นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ความเร็วลดลงไปแล้วนะครับ การตั้งค่าความเร็วตอนนี้เหลืออยู่ที่ 240 ตอนนี้เครื่องก็เชิดหัวขึ้นนะครับ เพื่อทำการลดความเร็ว ตามที่ได้ตั้งค่าไว้ใน DES นะครับ ก็คือใกล้จะถึงจุด 10,000 ฟุต ความเร็วจะลดลงไปที่ 240 ครับ และจากนั้นเมื่อเครื่องบินลดระดับความเร็วจนถึง จุดที่ระบบกำหนดนะครับ เครื่องก็จะทำการลดระดับลงต่อไปตามที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือลงไปที่ระดับ 8,000 ฟุตครับ
Descending below 10,000 feet, Captain.
กำลังลดระดับลงต่อไปแล้วนะครับ ลงไปที่ 8,000 ฟุต ตอนนี้ผมทราบแล้วนะครับว่ารันเวย์ที่จะลงคือรันเวย์ไหนนะครับ ผมก็เรียก CDU ขึ้นมาแล้วกดที่ปุ่ม DEPARR ปุ่มนี้นะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่หน้าข้อความ ARR นะครับ ที่ VTCC แล้วก็เลือกรันเวย์ที่จะลง ผมลงแบบ ILS 36 นะครับ ก็กดไป สังเกตที่จอ ND และ CDU ในหน้าเลขนะครับ จะมี waypoint ต่างๆ แสดงขึ้นมา จากนั้นให้เราไปทำการ Copy waypoint ที่อยู่ด้านใต้กล่องสี่เหลี่ยม จากนั้นกดไปวางทับที่สนามบินปลายทางครับ จากนั้นมากด EXE เพื่อยืนยันการใช้แผนการบิน แผนใหม่ครับ ตอนนี้เราก็จะได้เส้นทาง ที่จะนำบินไปลงที่รันเวย์ 36 ของสนามบินจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ และเพื่อเป็นการควบคุมที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ ผมก็จะทำการ ควบคุมความเร็วเองและใช้ ระบบ Level Change นะครับ ในการลดระดับลงไปที่ระดับ 3,500 ฟุต เพื่อเตรียมทำการจับ สัญญาณ Localize ของรันเวย์ 36 ครับ กดชิปบวก 4 ครับ จากนั้นไปทำการตั้งค่าสัญญาณ ILS ที่ NURBS ตัวนี้นะครับ ของรันเวย์ 36 ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คือ 109.90 ครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วนะครับ ก็มากดที่ปุ่มตรงกลางตัวนี้นะครับ ตอนนี้ เครื่องก็จะจับสัญญาณ ILS ได้แล้วนะครับ สังเกตที่จอ PFD นะครับ จะมีสัญญาณขึ้น สำหรับค่าคอส เครื่องนี้ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าทันทีที่เรากดปุ่ม Localize ในการจับปุ๊บ ค่าคอสก็จะถูก ตั้งเองโดยอัตโนมัติครับ และเมื่อไหร่ที่เราจะกดปุ่มล็อกนะครับ ก็คือ สังเกตที่จอ ND นะครับ จะเห็นเส้นประอยู่นะครับ เป็นเส้นนำร่องที่จะนำลงสู่รันเวย์ที่เรากำหนดนะครับ ให้เรากดเมื่อเครื่องบินใกล้จะถึงเส้นปะนะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเครื่องจะจับสัญญาณได้และจะ ลงได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ไม่มีการ เบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ เพราะบางครั้งถ้าเรากดก่อน เครื่องอาจจะ เลี้ยวไปเลย โดยที่ไม่ตรงกับรันเวย์ครับ ใกล้จะถึงเส้นปะแล้วนะครับ ผมก็จะกดที่ปุ่มล็อกนะครับ กดปุ่มล็อกแล้วครับ สัญญาณ localize นะครับ ก็จะมาที่ตรงกลางพอดีนะครับ ที่ข้าวหลามตัดสีชมพู กำลังจะวิ่งมาที่ขีดตรงกลางพอดี แล้วเครื่องบินเราก็ไปทับกับเส้นประสีขาวพอดีนะครับ เมื่อเราทำการจับสัญญาณ localize ได้แล้วนะครับ เราก็มาทำการตั้งค่าความเร็วที่ใช้ในการล่อนลงครับ ให้เรียก CDU ขึ้นมา จากนั้นกดที่ปุ่ม INIT นะครับ เมื่อกดเข้าไปจะเป็นหน้าจอที่ใช้ตั้งค่าความเร็วในการล่อนลง สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ในการล่อนลงนะครับ และแฟลปเท่าไหร่ 30 กับ 40 องศา การลดความเร็วและการกางแฟลปที่จะใช้ในการล่อนลงนะครับ ผมคงจะไม่อธิบาย เพราะว่าเขามีขีดแสดงให้เห็นอยู่แล้วนะครับ ที่จอ PFD ที่จอ PFD ครับ เมื่อเราเห็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแนวตั้งนะครับ เป็นสัญญาณของ grid slope นะครับ มีการขยับปุ๊บ เราก็ทำการกดปุ่ม Approach นะครับ APP เกือบลืมนะครับ สังเกตที่ cross นะครับ ตอนนี้จะเห็น เป็นเลข 001 นะครับ ก็คือหลังจากที่เราจับสัญญาณ localize ได้นะครับ ค่า cross ก็จะถูก ตั้งนะครับ เป็น 001 ที่จริงเราสามารถตั้งค่า cross เองได้นะครับ แต่ ให้ระบบเขาตั้งให้ก็ได้ครับ แม่นยำดี ตอนนี้จับสัญญาณ grid slope ได้แล้วนะครับ เครื่องก็กำลังจะลงไปที่รันเวย์ครับ
Cabin crew, prepare for landing. ท่านผู้โดยสารคะกรุณาปรับโต๊ะหน้าที่นั่งกลับเข้าที่ ปรับพนักพิงของท่านให้อยู่ในระดับตรง และเปิดม่านหน้าต่างของท่านค่ะ ขอความกรุณางดการใช้โทรศัพท์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, please kindly put your seat back upright
หลังจากที่เรา ทำการจัดแจง
and return your table in the locked position.
เรื่องความเร็วและ flap เสร็จ แล้วนะ ครับ
Please turn off your mobile phones and electronic devices
อย่าลืม Speed Brake Arm ด้วยนะครับ
to prevent interference to the aircraft navigation
แล้วก็อย่าลืมปรับ
and navigation system.
เบรกนะครับเป็นระดับ 3 ในตอนนี้เราสามารถทำการ
Thank you.
Landing ด้วยมือได้นะครับ ให้เราทำการออกมาที่ Visual Cockpit นะครับ แล้วกดที่ข้างๆตรงนี้นะครับ จะไปเรียกอาวุธลับของเราออกมานะครับ ก็คือจอ HGS ครับ เหมือนกับในเครื่องบินรบนะครับ เราก็ทำการปลด Auto Pilot ออก
1,000.
แล้วก็
1,000.
ควบคุม Landing ด้วยมือนะครับ วิธีการสังเกตในการควบคุมก็ง่ายๆครับ คือพยายามเอาวงกลมใหญ่ๆนะครับ ไปวางไว้ที่จุดแปะของรันเวย์นะครับ หรือถ้ามองเห็นไฟปาปี้ก็ใช้ไฟปาปี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าที่สนามบินเชียงใหม่ของผมไฟปาปี้ผมเอาออกนะครับ <laughs> มันไปทำให้พื้นรันเวย์มันกระพริบ ผมก็เลยเอาออก ผมอาจจะ
100.
ลงได้ไม่นิ่มนวลมากนะครับ เพราะว่า
400.
ผมต้องดูของเรื่องการถ่ายทำ วิดีโอเข้าไปด้วยนะครับ
Glide slope. Approaching minimums. Minimum.
สำหรับระบบนี้ถ้าใช้บ่อยๆ จนคล่องแล้วสนุกครับ
Glide slope. Glide slope. 100. Glide slope. 50. 40. 30. 30. 20. 20. 10.
แตะพื้นแล้วครับ ก็อย่าลืมเปิด Reverse Thrust นะครับ
Reverse thrust set. 80 knots.
ทำการโยกคันเร่งขึ้นลง1ครั้งนะครับ เพื่อปลด auto brake ออก แล้วก็เก็บ speed brake ครับ และอย่าลืมปิด Reverse Thrust ด้วยนะครับ
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทย
ครับตอนนี้เราก็มา landing กันเสร็จแล้วนะครับ
ได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานที่หมายแล้วค่ะ กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่
ที่เหลือก็
ปิดโทรศัพท์
เข้าไปที่ gate
และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
แล้วก็ทำการดับเครื่องยนต์นะครับ
จนกว่าสัญญาณรัดเข็มขัดจะดับ
เหมือนกับตอนที่เรา
โปรดตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย
Hold and Dark ตั้งแต่เริ่มนะครับ สำหรับคลิปแนะนำการบิน PMDG 737 NGX
ก่อนที่จะออกจากเครื่องบินค่ะ สำหรับท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ
ที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากร
หลังจากนี้ก็
และตรวจคนเข้าเมืองจากกรุงเทพ
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ขอให้
กรุณาผ่านพิธีการเข้าเมือง
ทุกท่าน
ก่อนไปรับกระเป๋าเดินทางค่ะ
กลับไปฝึกฝน
ท่านผู้โดยสารภายในประเทศกรุณาผ่านช่องทางภายในประเทศเท่านั้นค่ะ
กันให้มากๆนะครับ ผมเองยังคงต้องฝึกฝนอีกเยอะนะครับ
การบินไทยและ Star Alliance พร้อมทั้งลูกเรือทุกคน
เพราะว่า ลงจอดก็ยังคงไม่นิ่มพอ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านเลือกใช้บริการของเรา
สำหรับพี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ที่มีปัญหา
จะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกนะคะ
ในเรื่องของการบิน Flight Simulator นะครับสามารถไปสอบถาม
ขอบคุณค่ะ Ladies and we have landed at our destination airport.
ท่าน อื่นๆได้ใน Thaiflight ครับ มีหลายท่านที่มีความรู้
Seatbelt fastened and your mobile phone and electronic devices turned off
เยอะกว่าผมอีกนะครับที่จะคอยตอบปัญหาของท่านได้ครับ
until the fasten seatbelt sign.
สวัสดีครับ